สวัสดีครับ จากร้าน MP Mall ครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอราวตากผ้าสแตนเลสนะครับ รุ่นนี้เป็นราวยืดหดนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในแต่ละส่วนกันนะฮะตัวนี้สามารถที่จะปรับยืดหดได้นะครับ ความสูงสามารถที่จะปรับได้หลายๆส่วนนะครับ โอเค นะครับ มาดูส่วนแรกเลยก็คือตัวปรับความสูงนะฮะตัวปรับความสูง ตัวนี้สามารถที่จะปรับความสูงได้สามระระดับนะครับนะฮะ ตอนนี้ที่ผมกางอยู่เนี่ยตัวคานล่างสุดเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบนะฮะเมตรสี่สิบแล้วก็ตัวหลังคานตัวหลังสูงสุดที่เมตรหกสิบนะฮะสามารถที่จะใช้ตากผ้าตากผ้าขนหนู ตากผ้าห่มผืนใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็แขนของราวตากผ้าสามารถที่จะยืดหดออกมา ความยาวนะความยาวตั้งแต่ต้นจนกระทั่ง ไปสุดปลายแขนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบ โอเคแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะพับ เก็บได้นะครับพับเก็บได้ง่ายๆเลย คุณผู้หญิงก็สามารถที่จะพับ เก็บได้ง่ายนะครับอันนี้นะฮะ ก็เก็บแอบตรงมุมบ้านประหยัดพื้นที่นะครับไม่ไม่เปลืองพื้นที่ ช่วยประหยัดพื้นที่นะครับโอเคนี่ฮะจริงๆพับสุดได้อีกสักนิดนึงแต่พอดีผมถ่ายมือเดียวขอโทษทีครับผมก็จะพับออกมาก็จะสามารถพิงได้นะฮะ ลักษณะนี้พับง่ายกางง่ายนะครับเป็นสแตนเลส โอเคนะครับลักษณะนี้แล้วก็ที่ตัวของล้อนะฮะที่ตัวของล้อสามารถมีตัวล็อกมีตัวล็อกป้องกันการลื่นไหลนะฮะมีตัวล็อกนะฮะ ล็อกได้ลักษณะนี้นะฮะป้องกัน ล็อกล้อทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็ล็อกได้นะครับแค่นี้ก็ป้องกันการลื่นไหลนะครับแข็งแรงนะฮะ ตัวนี้ ล้อลื่นนะครับล้อลื่น เป็นลูกปืนอย่างดีนะครับเป็นลูกปืนอย่างดี เข็นง่ายนะครับเข็นง่าย นะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับผม นะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อทางร้านสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่หน้าเพจของร้าน MP Mall นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ